จากสถานการณ์บ้านเมืองที่เชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดไม่เลิก แถมยอดผู้ติดเชื้อในแต่ละวันก็ยิ่งเพิ่มทะยานขึ้น เกิน สี่พัน กว่าคนต่อวัน อย่างไม่มีท่าทีว่าจะลดลง แต่ในทางกลับกันวัคซีนที่มีอยู่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน แถมยังไม่สามารถเลือกวัคซีนที่มีประสิทธิภาพตัวอื่นๆได้อีก โดยล่าสุดรัฐได้ออกมาประกาศกึ่งล็อกดาวน์พื้นที่สีแดงเข้ม หก จังหวัดในเวลากลางดึกของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ดึกชนิดที่ว่าข้ามไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด โดยประเด็นหลักที่ถูกวิจารณ์คือ ห้ามนั่งทานที่ร้าน มีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไป ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่และเหล่าศิลปินดารา ทนไม่ไหวจึงขอโพสต์ระบายผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว สะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อจะเป็นกระบอกเสียงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้บ้าง